เรื่องแรกวันนี้ไม่เมาใคร
เอาเหรอ
เราจะไปดูเขาแข่งกีฬาสีกันงี้ไง
โอ้โอ้อันนี้ก็น่าดู
ใช่แล้วในงาน Exact Star Community Sport Day นะคะ ก็เรียกว่าเป็นงานกีฬาสีของ The Star เป็นครั้งแรก
เหรอ
ที่รวมทั้ง หก รุ่นมาเลยนะคะ
โอ้ตายแล
ใช่แล้วแบ่งกันเป็นสีสีมานะคะ
้ว
มีสีม่วงนะจ๊ะ สีม่วงนี่ มีคุณอากับคุณโตโน่เป็นหัวหน้าทีม
ใครอะใคร โอ้น่ากลัวมาก
พี่น้องสิงห์แบบว่าสิงห์ตะวันออกเฉียงเหนือมานะคะ
อือหื
แล้วก็มีสีชมพู
อ สีชมพู
สีชมพูเดี๋ยวหาก่อนใครเป็นหัวหน้าทีมเขาไม่ได้แจ้งมา
มันไม่มีไม่แจ้งมาฮะ
อ๋อสีชมพูมีกันกับฤทธิ์เป็นหัวหน้าทีม
กันกับฤทธิ์อุ้ยนี่ก็น่ากลัวนะ
โอ้ยสีชมพูนี่นะต้องดูการการเชียร์ของเขาจับตาดูให้ดีเพราะเขาได้รางมุ่งรางวัลมาด้วย
อ๋อพี่น้อ
สีชมพูได้ได้เชียร์ยอดเยี่ยมนะคะกองเชียร์นะจ๊ะส่วนแน่นอนค่ะด้านสีม่วงที่นำโดยคุณอากับคุณโตโน่ก็ได้ไปนะคะกีฬายอดเยี่ยมนะคะคงจะเพราะว่าแกบึกบึกไง
ง
นะคุณคุณโตโน่นี่ใครไปแข่งไปแข่งชนะแกแกไล่ต่อยหมดนะคะ
หรอหรอหรอ ว้ายตายแล้วจริงเหรอ
ก็เลยได้ชนะมา
โอ้ยตายแล้วน่ากลัว
เมาค่ะ
อืมวิลเชียร์ลีดเดอร์นี่ยังไงอ่ะ
เชียร์ลีดเดอร์ยังไงอะ
ก็เป็นน้องๆแฟนคลับเหรอแฟนคลับมาเป็น leader ให้งี้เหรอว้ายรอด
อันนี้อะไรอะ วี ทรี โอ หรอเมื่อกี้
ผมว่าจริง ๆ พวกเรามีกันแค่สองคนก็ได้นะ เพราะว่าดูแล้วแบบหน้าละอ่อนมาก หน้าละอ่อนมาก
โตโน่ก็พูดเกินไป
ไม่คือว่าดูดู
จริงๆแล้วเนี่ย
บุคลิกของพวกเขาแล้วมัน
เออ
ไก่อ่อน
เออ
ไก่อ่อน
เฮ้ยพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูก พี่ว่านะ ไม่ต้องมีเราสองคน
ศิลปินไป รุมที่โต๊ะได้นะให้กำลังใจ
มีคนเดียวก็ได้
ไม่
ได้นะ
ไม่คือรูปเกมมันเหมือนกับลูกลูกไก่ที่อยู่ในกำมือเราอ่ะคือเราจะจะบีบก็ตายอ่ะ
มาดูดูมายืนดูได้นะฮะ จะได้รู้ว่า แฟนคลับเขาทำอะไรเพื่อเราได้บ้าง
คือยังไงก็มีแต่ตาย
ยอมไหมครับกินพริกและกินมะระกัน
ไม่รอด
อยากให้ดู อยากให้รอดูเกมวันนี้
ช่วยเชียร์ได้ช่วยเชียร์ได้ครบครบ
กัน ถามว่าเขาจะชนะจริงไหม
เห็นของกินกล้วยปุ๊บกินกล้วยก่อนเลยครับทานอะไรครับ
จริง นั่นไง คือเรื่องแพ้เรื่องชนะเราไม่ได้สนอยู่แล้วครับ
แอปเปิ้ลอ่าทานอะไรครับ
เราเอามันเอาฮาอย่างเดียวครับ
เราคิดโกงไว้ก่อน
อย่างเมื่อกี้แค่ไปวิ่งช่วยช่วยทีมเรา
มะระนะครับมีมะระด้วย
แค่นี้หอบหอบขึ้นเลยครับ
แครกเกอร์
หอบขึ้นจะหวังกับฟุตบอลทั้งทีมไม่ต้อง
ขนุน เม็ดขนุน
คือ
ทองหยอด
เราไม่เอาผลอยู่แล้วครับ วันนี้เราเอาแบบ
น้ำและ
เราคิดโกงอย่างเดียว เราดอกอย่างเดียว
คนนี้โดนพริกไปสองเม็ดนะฮะ
รับรองว่าวันนี้สนุกแน่
และอยากจะบอกว่าทางทีมนู้นมีทั้งนักฟุตบอลนักอะไรนักกีฬาเต็มหมดทีมของเรามีอะไรไหม
เผ็ดไหม เผ็ดมากตาสว่างเลยฝั่งนี้ใครโดนพริกไป
นี่ไงดูกองเชียร์
ใครกินพริก
กองเชียร์ที่มหาศาล
ติดนะฮะ
กองเชียร์ที่มหาศาลต้องจะทำให้เราชนะไปได้
แล้วก็ผลการ
ได้ครับ
นะครับ
แข่งขันนะครับ
ถ้าเกิดเราแพ้ลุมตีครับลุมตีลุมกระทืบเลย
สีที่กินเสร็จก่อนแล้วก็เข้าเส้นชัยนะครับ
ลุมกระทืบเลย
พี่โตโน่พี่โตโน่
ได้แก่ส
ขี้แพ้ชวนีตี
ม่วงครับ
ยังไงฝากบอกสีม่วงว่าคอยรอดูผลกันนะครับรอดู
งานนี้เขาก็มีแข่งกีฬานะคะมีชักเกยอร์นะคะมีแชร์บอลมีวิ่งสี่ขาสามคนแล้วก็มีฟุตซอลด้วย
อ๋อมีฟุตซอลด้วยเหรอ
มีฟุตซอลด้วยก็เป็นเอ่อเตะฟุตบอลกัน สามสี่ คนใช่ไหม
เบาๆ เบาๆ
เออไม่เยอะมากอย่างนี้นะคะ หนักไปทางเตะกันมากกว่า
อุ้ยตายแล้วคุณพี่เขาชักกระเยอะกันเหร
<laughs> เมา พวกคุณคุณดูหัวหน้าทีมของแต่ละของแต่ละสองของแต่ละสีนะ
อ่า
โตโน่กับอามายืนคู่กันกับฤทธิ์อะ
อู้จริง
ความบึกมันต่างกันจริงๆนะ
ไม่ไม่ใช่ความบึกด้วยความความความน่ากลัวน่ะ
เหมาะเหมาะกับรางวัลที่เขาได้ไปแล้วล่ะ
อ่าถูกต้องถูกต้อง
นะ ทางสีม่วงเขาก็ได้กีฬาไปเพราะหัวหน้าทีมเขาก็ดูแมทแบบแมนแมนกีฬากีฬาวิ่งสามขากันกลุกกลักกลุกกลักนะคะ
อุ้ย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 
ลิทนี่แบบโอ๊ยสุดยอดอะทำทุกวิถีทาง
คือ เพื่อจะให้ได้มา
ทำทุกวิถีทางจริงๆนะ
โอ้ตาย
โถพี่โตโน่คะน้องก็อุตส่าห์เชียร์คุณพี่กิ้งขลุกขลุกอย่างนั้นเลยนะคะ
อู้ดูดูน้องเขามีความสุขกันมากเลยเจ้
โอ้ นะคะเขาสนุกกันเนาะออกกำลังกายอย่างนี้เนาะ
เขาบอกว่านี่ซอบอกว่านี่แค่ข้างในนะข้างนอกที่ยังไม่ได้บัตรนะโอ้บอกว่ามุงกันรอบนี่นี่สนามที่ไหนนะคุณพี่
สนามอยู่ตรงเหม่งจ่ายใช่แล้วซุปเปอร์คิก
ใช่ตรงอ๋อเมงจ่ายใช่ไหม อ๋อ
อืม
เชียร์ลีดเดอร์โอ้ชุดตัดมาเต็มนะจ๊ะ
นี่ไงสีชมพูนี่ชนะกองเชียร์จ้า
อ๋อเหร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 อ อ๋อเป็นสีของฤทธิ์กับการ
ใช่แล้วก็มีตอนเย็นๆก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยนะคะก็โอ้โห แรงไม่ตกกันเลยนะทั้งทั้งทั้งที่ทางกลางวันนี่ก็ แข่งกีฬากันมานะคะกลางคืนก็มาร้องเพลงกันแรงไม่ตกกระโดดกันเย้งเย้งเย้งนะคะ
ใช่แต่ อ่า แต่พวกที่แข่งกีฬาแล้วก็คือมาร้องเพลงเช้าไม่มีเสียงแล้วนะ
อ่า
อ่าตอนนี้กำลังดูกันอยู่
ก็บอกว่าดนตรีปล่อยมาหนักๆนะคะเพราะเสียงแหบละ
อ่ามันจะได้ ถูกจะได้กบกบไป่
<laughs> ใช โอ้โหก็เต็มที่ไม่มียั้งกันเลยนะจ๊ะ
รุ่นพี่ก็มา
และ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์วันเกิดของคุณอาเดอะสตาร์ด้วย
อ๋อเหรอ
มา happy birthday คุณอาอุ้ยน้องคนนั้นหน้าตาน่ารักเอาจียอน
จียอนจียอนถือเค้กมา
จียอนนะคะถือเค้กมาสอนภาษารักให้พี่อาด้วย 사랑해요กะพี่อากะ
อ๋อ
ตามิชุดดากัมมิดาตามิชุกากัมมิดาสาลาหนึ่งพีอาเดอะสตาร์ทามิชุกาฮัมมิดา
โอ้จียอนเก่งจังเลยอ่ะ
Thank you ค่ะ
อุ้ย นี่อธิษฐานกันจนถึงกี่โมงเนี่ย โอ้ตายแล้ว
ตาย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 